ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบ ชื่อตอนว่า บทนำของการประชุม การชุมนุมนักปรุงยาเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในโลกสมุนไพรหิน โดยจะจัดขึ้นในทุก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี นอกจากนี้ ผู้ที่ได้รับเชิญจะถูกรับเชิญให้เข้าร่วมงาน ที่สายเลือดจักรพรรดิเป็นผู้จัด สถานที่ในการจัดจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอในแต่ละครั้ง ครั้งนี้ การชุมนุมถูกจัดขึ้นในอาณาจักรนักปรุงยาสถานที่ที่สมบูรณ์มากกว่าเชื้อสายอื่นๆ นักปรุงยาทุกคนล้วนแต่ตื่นเต้นที่ได้เข้ามาในงานนี้ นี่มีเหตุผล เพราะว่าอาณาจักรนักปรุงยาเป็นสถานที่ที่ร่ำรวย และมีทักษะการปรุงยาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสมุนไพรหิน การที่จะมาเป็นแขกของงานนี้ได้ ล้วนเป็นเกียรติอย่างมาก มีเพียงรุ่นเยาว์เท่านั้นที่จะสามารถเข้าร่วมได้ เนื่องจากหากคนรุ่นก่อนหน้าเข้าร่วมแล้วก็จะไม่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมา ในงานไม่มีกฎข้อห้ามอะไรมากมาย แม้แต่ผู้ฝึกตนภายในจรที่มีเต๋าแห่งการปรุงยา ก็อาจจะได้รับเชิญด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าแต่ก็มีบางสายเลือดที่เลือกจะส่งรุ่นเยาว์ของพวกเขามา หากพวกเขาไม่ได้เลือกตัวแทนอื่นมาเข้าร่วม สำหรับนักปรุงยารุ่นเยาว์ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของรางวัลเท่านั้น แต่พวกเขาก็ยังได้รับชื่อเสียงจากงานนี้ด้วยสำหรับผู้ที่มีความสามารถที่มาจากนิกายขนาดเล็ก ถ้ามาในงานนี้และทำให้สายเลือดจักรพรรดิประทับใจได้ บางที พวกเขาอาจจะก้าวเข้าสู่ประตูมังกร และเข้าร่วมเชื้อสายจักรพรรดิอมตะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามา ทำให้นักปรุงยาที่ยังอายุไม่มาก ต้องการที่จะเข้าร่วมงานนี้ พวกเขาหวังจะแสดงฝีมืออย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะได้เป็นผู้เปล่งประกายที่สุดภายในงาน แต่ในการชุมนุมครั้งนี้อาจจะตื่นเต้นกว่าครั้งก่อนโดยผู้เข้าร่วมนั้นค่อนข้างมีความสามารถมาก จากหลายวันที่ผ่านมา เมืองปรุงยาคึกคักเป็นอย่างมาก ด้วยนักปรุงยาที่มาจากทั่วโลกที่จะเข้ามายังงานนี้ จากการเชิญของอาณาจักร นักปรุงยาส่วนใหญ่มีอายุน้อยมาก และก็มีชื่อเสียงมากเช่นกัน แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับการขนานนามว่าอัจฉริยะ ทำให้บรรยากาศในเมืองดูวิเศษ จากเมืองที่ดูเงียบสงบกลับมามีชีวิตชีวา หากเป็นช่วงเวลาปกติแล้ว ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมในเมืองกลุ่มเล็กๆคงไม่กล้าที่จะทำลายบรรยากาศที่ดูเงียบสงบ หรือการกระทำใดๆที่รบกวนสายเลือดจักรพรรดิเป็นแน่ ผู้คนหลากหลายประเภทต่างหลั่งไหลเข้ามา รวมถึงมนุษย์ด้วย มนุษย์นั้นเป็นเผ่าที่หายากในโลกสมุนไพรหิน ส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นจะเป็นปีศาจและหินยักษ์ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ทั้งผู้อยู่อาศัยและนักปรุงยารุ่นใหม่ ต่างก็พูดคุยกันเกี่ยวกับการชุมนุมปรุงยาที่จะเกิดขึ้น บางคนก็พูดถึงผู้เข้าร่วมรุ่นเยาว์โดยเฉพาะเหล่าคนที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะอัจฉริยะนักปรุงยาอัจฉริยะทั้งสี่ ดูจะได้รับความสนใจมากที่สุด แทบจะเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของนักปรุงยารุ่นใหม่หลายต่อหลายคน บางคนถึงกับเรียกพวกเขาว่าเป็นนักปรุงยาจักรพรรดิรุ่นต่อไป อัจฉริยะนักปรุงยาทั้งสี่ประกอบไปด้วยหยวนชัยเหอแห่งสวนแห่งความเงียบ เทพนักปรุงยาผมขาวจากตระกูลไปหลาน เจ้ารัชโจ โจกัวเหยา และมู่เฉาแห่งอาณาจักรนักปรุงยา นี่เป็นหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดสำหรับผู้คนในเมือง และคนที่เพิ่งมาถึง คนแรกที่มานั้นคือหยวนชัยเหอ แม้ว่านางจะพยายามปิดบังตัวเองไม่ให้ดูโดดเด่นระหว่างการมาถึง แต่สำหรับคนที่มีชื่อเสียงแล้ว ผู้คนก็ยังให้ความสนใจทันที และทำให้เกิดความวุ่นวาย
เทพธิดาหยวนก็มาเข้าร่วมการชุมนุมใช่หรือไม่ ผู้คนต่างพูดคุยกันเสียงดังหลังจากข่าวการมาถึงของนางแพร่สะพัด ข้าได้ยินมาว่าท่านเทพธิดาหยวนอาจจะไม่เข้าร่วมในครั้งนี้ นางได้รับคำเชิญจากบรรพชนเพื่อมารักษารากไม้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ได้รับข้อมูลมาอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับเทพธิดาหยวนที่ได้รับมาอย่างฉะฉาน อ่า น่าเสียดายยิ่ง การที่เทพธิดาหยวนไม่ได้เข้าร่วมก็เหมือนกับงานจะขาดสีสันไปไม่น้อย หลายคนถอนหายใจด้วยความเสียดาย หยวนชัยเหอ เป็นหนึ่งในผู้ที่มีชื่อเสียงบนโลกใบนี้ ฝีมือในการปลูกสมุนไพรของนาง แทบจะไม่มีผู้ใดเทียบเคียงได้ ว่ากันว่า ฝีมือแทบจะรุดหน้าผู้เป็นอาจารย์ของสวนแห่งความเงียบแล้วเสียด้วยซ้ำ ความอ่อนโยนและความใจดีของนาง ก็เป็นส่วนเสริมด้วยเช่นกัน เป็นหนึ่งในสี่อัจฉริยะนักปรุงยา นางเป็นคนที่อ่อนน้อมและน่าเคารพที่สุดสายเลือดมากมายได้ทำการเชิญนางมาเพื่อรักษาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และเพื่อปลูกสมุนไพรของพวกเขา นอกจากนี้นางก็ยังได้ช่วยเหลือนิกายขนาดเล็ก เพราะเหตุนี้การที่นางไม่เข้าร่วมการประชุม ก็ทำให้รุ่นเยาว์หลายคนผิดหวัง ข้าได้ยินมาว่ามู่เฉาแห่งอาณาจักรนักปรุงยาก็จะไม่เข้าร่วมการชุมนุมในครั้งนี้เช่นเดียวกัน จากทั้งสี่อัจฉริยะนักปรุงยา มีเพียงเทพนักปรุงยาผมขาวจากตระกูลไปหลาน และเจ้ารัชโจ โจกัวเหยาที่เข้าร่วมเท่านั้น ผู้ฝึกตนบางคนที่รู้เรื่องก็เอ่ย มู่เฉาเป็นนักปรุงยาอัจฉริยะของอาณาจักร เนื่องจากอาณาจักรนักปรุงยาเป็นผู้จัดตั้งการชุมนุมขึ้น เขาจึงไม่ได้เข้าร่วมเพื่อหลีกเลี่ยงข้อครหา ในความเป็นจริงชื่อเสียงของอาณาจักรก็เป็นที่ยอมรับอย่างมากในเรื่องเต่าแห่งการปรุงยา ชื่อเสียงของชัยชนะครั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่อาณาจักรต้องการมากนัก เมื่อเทพธิดาหยวนและมู่เฉาไม่ได้เข้าร่วมในครั้งนี้ดูเหมือนเขตนักปรุงยาของเราก็ยังไม่มีหวังที่จะชนะ อย่าว่าแต่จะชนะเลย ให้ได้หนึ่งในสามก็ยากมากแล้ว ผู้ฝึกตนบางคนอดไม่ได้ที่จะเอ่ย เหล่ารุ่นเยาว์จากเขตนักปรุงยาดูจะเศร้าไป เนื่องด้วยหยวนชัยเหอและมู่เฉาไม่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ แม้กระทั่งตอนนี้ เต่าแห่งการปรุงยาของเขตนักปรุงยายังตามเขตอสูรและเขตหินยักษ์อยู่ อาจจะพูดได้ว่าเขตปรุงยานั้นสร้างนักปรุงยาออกมามากมาย รวมถึงนักปรุงยาจักรพรรดิ เมื่อเทียบเคียงกับอีกสองเขต แต่ตอนนี้นักปรุงยาที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน นั่นก็หมายความว่าเขตปรุงยาแทบจะไม่มีโอกาสได้ที่หนึ่งด้วยซ้ำ นอกจากนี้การติดหนึ่งในสามก็อาจจะเป็นเรื่องยาก บางทีเจ้ากระถางจากนิกายผลึกมณีทะเลอาจจะติดหนึ่งในสาม นักปรุงยาจากเขตนี้ก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงอัจฉริยะอีกคน อันที่จริงข้าก็ได้ยินมาว่าเจ้ากระถางได้รับการยอมรับว่าเต่าแห่งการปรุงยาของเขานั้นเป็นที่ยอมรับและมีฝีมือด้อยกว่าอัจฉริยะทั้งสี่เพียงเล็กน้อย อีกอย่างเจ้ากระถางยังมีฝีมือการควบคุมที่สุดยอด ความสามารถในการสร้างโอสถกายา เม็ดยาชีวิต หรือน้ำทิพย์สมุนไพรล้วนแต่สมดุล ไม่เหมือนกับอัจฉริยะทั้งสี่ที่มีความสามารถสุดยอดที่แตกต่างกันในแต่ละด้าน นักปรุงยาคนกล่าวเสริมอย่างเห็นด้วย แม้ว่าเขตปรุงยาจะมีนักปรุงยาที่มีความสามารถมากมาย แต่ก็ยังห่างไกลเมื่อเทียบกับเทพปรุงยาผมขาวจากตระกูลไปหลาน และเจ้ารัฐโจโจกัวเหยา หลังจากหนึ่งวันผ่านไป เมืองปรุงยาก็คึกคักมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหน อยู่ไกลเท่าใดจากเขตปรุงยา ก็ยังเข้ามาร่วมเพื่อเข้าแข่งขันในการชุมนุมครั้งนี้ เทพนักปรุงยาผมขาวกำลังจะมาถึงแล้ว นักปรุงยามือปีศาจเปิดทางให้เขา บางคนได้แพร่สะพัดข่าวนี้ออกไปในวันนี้ นักปรุงยามือปีศาจอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นหรอ หรือตระกูลไปหลานต้องการสองในสามอันดับแรกกัน นักปรุงยาหลายคนรู้สึกกดดันหลังจากได้ยินเรื่องนี้ นักปรุงยามือปีศาจ หึ หลายคนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นักปรุงยามือปีศาจเป็นอัจฉริยะอีกคนจากตระกูลไปหลาน เขาเองก็เป็นน้องชายคนเล็กของเทพนักปรุงยาผมขาว ความแตกต่างหลักๆของนักปรุงยามือปีศาจคือความสามารถของเต๋าแห่งการรักษา แม้ว่าการรักษาจะเป็นส่วนหนึ่งของเต๋าแห่งการปรุงยา นักปรุงยาส่วนใหญ่กลับไม่ใส่ใจที่จะพยายามในด้านนี้มากนัก เพราะการรักษาไม่สำคัญเท่ากับการบ่มเพาะ ซึ่งมันสามารถช่วยการบ่มเพาะของพวกเขาได้ นักปรุงยามือปีศาจต่างก็มีชื่อเสียงเช่นกัน ด้วยความสำเร็จของเขา แม้ว่าจะไม่เท่ากับพี่ชาย นักปรุงยาผมขาวมีความสามารถในการรักษาที่ยากจะหาใครเปรียบ บางคนถึงกับเรียกเขาว่าหนึ่งเข็มรักษาชีวิต คำเปรียบนี้หมายถึงไม่ว่าจะบาดเจ็บหนักมากสักเท่าไหร่ เขาก็สามารถเรียกคนคนนั้นกลับมาจากโลกแห่งความตายได้ เพียงใช้เข็มหนึ่งเล่มเท่านั้น การช่วยชีวิตคนเป็นเรื่องที่น่าเคารพอย่างมาก แต่หลายๆคนก็ไม่ชื่นชอบเขามากนัก ไม่เพียงแต่ความเย่อหยิ่งเท่านั้น แต่เขายังเรียกร้องอย่างมากจากการช่วยเหลือคนอื่น ทว่าพวกเขาก็ต้องยอมรับในความสามารถในด้านของการรักษาของเขาเป็นของจริง เขาสามารถนำคนกลับมาจากความตายได้ นักปรุงยาหลายคนมาถึงเมืองแล้ว แต่ Li Qi ye ก็ไม่ได้ใส่ใจ เขาเพียงแต่พานายหญิงไปรอบๆภูเขาอันแห้งผาก เขาไม่ได้อยากเข้าร่วมการชุมนุมการปรุงยา แต่กำลังจะเตรียมแผนการเพื่อจับผู้ต่อต้านเขาภายในครั้งเดียวมากกว่า ตั้งแต่การลอบทำร้ายครั้งใหญ่ อาณาจักรนักปรุงยา Li Qi ye ก็เข้าใจดีว่ามีคนระดับสูงในอาณาจักรนักปรุงยาต้องการจับตัวเขาแบบเป็นๆ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะหนีไปแล้ว เพราะไม่ต้องการต่อกรกับอาณาจักร แต่กับ Li Qi ye เขาไม่ได้มีความคิดนั้นในหัวเลย ในทางตรงกันข้าม เขากำลังเตรียมการครั้งใหญ่ ในช่วงที่ศัตรูกล้าที่จะลงมือ เขาจะบดขยี้พวกมันทั้งหมด ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ชื่อตอนว่า การเตรียมการของ Li Qi ye วันที่สอง เขายังอาศัยอยู่บนภูเขาลูกเดิม ช่วงเช้านายหญิงเดินเข้าไปในสวน แต่ก็ยังตกใจกับสิ่งที่เห็น เพราะว่ามีแมลงมีพิษมากมายอยู่ที่สวน แม้แต่ราชันปีศาจเช่นนาง ก็ยังอดตกใจไม่ได้ เมื่อเห็น Li Qi ye โปรยผงระยิบระยับลงบนบ่อน้ำขนาดเล็กในสวน ข้างในนั้นมีตะขาบตัวยาวกว่าสามเมตรกำลังดื่มน้ำอยู่ ใต้อ่างก็ยังมีงูพิษที่ปกคลุมไปด้วยไฟที่เล่นอยู่ในโคลน ภายในอ่างชามใหญ่ก็ยังเต็มไปด้วยแมงป่องยักษ์ที่อยู่ในบรรยากาศที่มีพิษ เหมือนกำลังทำพิษอยู่ก็ไม่เชิง ภาพที่เห็นทำให้นายหญิงรู้สึกสั่นสะท้านไปถึงสันหลัง เมื่อสวนของนางกลายเป็นรังพิษไปชั่วข้ามคืน เท่าที่เห็นนางก็เดินอ้อมๆ หลังจากเห็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่ทรงพลังเช่นนี้ โชคดีที่พวกสัตว์เหล่านั้นไม่คิดจะทำร้ายนาง อีกด้านหนึ่งที่สวนเล็กๆ นางก็พบเห็นนายท่านของนาง เขากำลังนอนอยู่ตรงนั้น และแผ่รังสีแห่งความตายสีเทาออกมา แม้ว่านางจะยังไม่รู้ดีนักว่าเขาทำอะไรอยู่ นางก็ไม่ได้เข้าไปรบกวนเขา และรออยู่ข้างๆอย่างเงียบๆ ความเงียบเข้าปกคลุมอยู่เนิ่นนาน Li Qi ye ฟื้นฟูพลังแห่งความตายของเขา และปลูกหญ้าจิตวิญญาณไว้ยังสถานที่แห่งนี้ ทำไมนายท่านเลือกที่จะปลูกหญ้าจิตวิญญาณไว้ตรงนี้กัน นายหญิงเอ่ยถามหลังจากพบเห็นหญ้าจิตวิญญาณมากมาย นอกจากนี้ นางก็ยังไม่เคยเห็นพืชประเภทนี้มาก่อน และก็ไม่รู้ด้วยว่าเอาไว้ทำอะไร Li Qi ye ยิ้มและกล่าวต่อ อาณาจักรนักปรุงยาไม่เพียงแต่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องของยาจิตวิญญาณเท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่เข้าใจต่อแห่งการปรุงยา จะรู้ว่าสถานที่แห่งนี้ยังเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายที่มีพิษทรงพลัง ที่หลบซ่อนอยู่ในเมืองปรุงยา ผู้ฝึกตนทั่วไปไม่ได้มีความสามารถในการมองเห็นพวกมัน นายน้อยต้องการทำให้สัตว์มีพิษเหล่านี้เชื่องหรอ นายหญิงถามต่ออย่างสงสัย นางเคยได้ยินมาว่าการทำให้สัตว์มีพิษเชื่อง แม้ว่าจะเป็นโลกสมุนไพรหินจากทั้งเก้าโลก จะถูกรู้จักกันในชื่อของสถานที่ของนักปรุงยา
สายเลือดที่รู้จักกันดีในด้านนี้มีเพียงหนึ่งเดียวคือหมู่บ้านบึงแมลงก่อตั้งโดยนักปรุงยาจักรพรรดิบึงแมลงการทำให้สัตว์มีพิษเชื่องก็แค่หนึ่งในความสามารถเล็กๆของข้าเท่านั้น Li Qi ye ยิ้มน้อยๆเพียงแค่เรื่องสนุกๆเท่านั้นอาณาจักรนักปรุงยานั้นมีนักปรุงยาระดับตำนานมากมายที่ซุ่มอยู่รอบๆคงจะไม่สนุกนักหากจะสังหารโดยไม่ใส่ของเล่นอะไรไว้บ้างเลย ไหล่ของนายหญิงสั่นเล็กน้อยหลังจากได้ยินสิ่งนี้การใช้ความสามารถในการปรุงยาเพื่อการสังหารนั้นเป็นสิ่งที่นางไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ก็ไม่เคยเห็นด้วยตาของตนเองว่ากันว่ามีเพียงนักปรุงยาในตำนานเท่านั้นที่สามารถใช้เต่าแห่งการปรุงยาในการสังหารได้อาณาจักรนักปรุงยาไม่ได้มีแค่เต๋าในการปรุงยาที่เก่งกาจนายหญิงรู้สึกกังวลเมื่อนึกถึงนายท่านในโลกสมุนไพรหินมีเพียงไม่กี่เชื้อสายและคนไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้าเป็นศัตรูกับอาณาจักรนักปรุงยาโดยเฉพาะในเขตของเมืองปรุงยานี่จะเป็นการรนหาที่ตายชื่อเสียงของอาณาจักรนักปรุงยาเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกอย่างไรก็ตามพละกำลังและความสามารถที่ซุกซ่อนอยู่ไว้ในนั้นแข็งแกร่งกว่าเต๋าแห่งการปรุงยามากหนึ่งนิกายสามจักรพรรดิอมตะนี่ไม่ใช่แค่คำพูดในอาณาจักรนั้นเคยมีผู้คาดเดาไว้ว่ามีราชันเทพอยู่ในปัจจุบันอยู่และอาจจะไม่ได้มีเพียงหนึ่งการต่อต้านอาณาจักรภายใต้เงื่อนไขต่อแห่งการปรุงยาเพียงอย่างเดียวเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ถึงกระนั้นตัว Li Qi ye เองก็ไม่ได้สนใจเขาเพียงยิ้มและเอ่ยไม่เป็นไรเจ้าสัตว์มีพิษเหล่านี้ก็แค่การเล่นสนุกมันเป็นเรื่องดีหากอาณาจักรเล็งมาที่ข้าข้าจะได้สังหารพวกมัน ข้าจะให้พวกมันลิ้มรสสิ่งที่ข้าซ่อนอยู่เขากล่าวพร้อมหรี่สายตาลงในฐานะที่นายหญิงเชเยียนติดตาม Li Qi ye มานานนางก็พอจะรู้การแสดงออกของเขา นายน้อยอยากจะลักพาตัวเทพธิดาหมิงจากพวกเขาอย่างนั้นเหรอนายหญิงกล่าวเพราะนายหญิงสงสัยเกี่ยวกับสถานะของหมิงเย่เซียที่มีอยู่ในใจของนายน้อย ลักพาตัวอย่างนั้นเหรอ Li Qi ye หัวเราะเชเยียนเจ้าเรียกว่าการลักพาตัวอย่างนั้นเหรอ คนที่รักสันติอย่างข้ายินดีจะพูดคุยหากอาณาจักรต้องการแต่การตัดสินใจนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจของข้ามันขึ้นอยู่กับอาณาจักรนักปรุงยาและข้าก็ยินดีหากพวกเขาจะมิใช้มัน นายหญิงรู้สึกช่วยไม่ได้ที่จะเศร้าอยู่ภายในก็อย่างที่นายน้อยว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายไปในทางใดก็ขึ้นอยู่กับอาณาจักรแต่นางเข้าใจได้ว่าทำไมนายน้อยถึงได้เตรียมการใหญ่เช่นนี้นางสงสัยว่าอาณาจักรจะเตรียมพร้อมรับมือกับพายุที่กำลังจะมาถึงหรือไม่ นายน้อย ตัวข้าที่ต่ำต้อยกลับมาแล้ว เป็นเวลาเดียวกันกับที่เทียยี่โผล่ออกมาจากที่ใดสักแห่ง ข้าทำงานหนัก สมควรได้รับรางวัล ตัวข้าแสนต่ำต้อยนี้ ได้ทำการค้นหาทุกซอกทุกมุมของเมืองปรุงยา และพบข้อมูลที่ท่านน่าจะใช้ประโยชน์ได้ เทียยี่ยิ้มให้สมกับสิ่งที่รับมา Li Qi ye เหลือบมองเขาและเอ่ย ข้ารู้ดี เจ้าทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องพูดที่มากความ เทียยี่ได้แต่กระแอมไอ และไม่กล่าวเพ้อเจ้ออะไรต่อ เขาพูดเร็วๆว่าข่าวส่วนแรกเกี่ยวกับการชุมนุมนักปรุงยา มู่เฉาจากอาณาจักรจะไม่เข้าร่วม แต่นักปรุงยาผมขาวและโจกัวเหยาจะเข้าร่วม พูดต่อ Li Qi ye โบกมือ ชัดเจนว่าเขาไม่ได้สนใจข่าวนี้มากนัก เขารู้ดีว่าจะเป็นเช่นนี้ เพราะชัยชนะจะต้องตกเป็นของเขาแน่ๆ ใครจะสนกันละว่าอัจฉริยะเด็กน้อยพวกนั้นจะเข้าร่วมหรือไม่ สำหรับเขาไม่ต้องพูดถึงนักปรุงยารุ่นเยาว์ แม้แต่นักปรุงยาในตำนานจากรุ่นก่อน ก็ยังไม่มีปัญหา เทียยี่เปลี่ยนหัวข้อโดยไว พวกหุบเขากลืนสวรรค์ส่งคนมามากมาย ได้ยินมาว่าจะมีพวกระดับสูงมาด้วย หากมองดูภายนอกแล้ว พวกเขาอาจจะปกป้องโจกัวเหยา ข้าเกรงว่าพวกมันจะมีจุดประสงค์อื่น และทหารของเย่ชิงเฉินก็อยู่ที่นี่ บางทีตัวเขาอาจจะมาที่เมืองนักปรุงยาด้วย สิ้นคำเทียยี่มองไปยัง Li Qi ye วูบหนึ่งอย่างอดไม่ได้ เรื่องราวระหว่าง Li Qi ye หุบเขากลืนสวรรค์และเย่ชิงเฉินไม่ได้เป็นความลับ หากพวกมันไม่ได้มาเพื่อการชุมนุมแล้วล่ะก็ พวกเขาจะมายังที่แห่งนี้ เพราะว่า Li Qi ye อยู่ที่นี่ Li Qi ye ก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ จะเป็นใครก็ไม่ได้มีปัญหากับเขาอยู่แล้ว ถึงพวกมันจะกล้ามา หากมีคนขวางเส้นทาง เขาก็จะสังหารพวกมันทิ้ง หากเทพขวางสังหารเทพ หากปีศาจขวางขยี้ปีศาจ และอีกเรื่องเกี่ยวกับนักปรุงยา ท่าทีของเทียเย่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยและพูดต่อ ไพ่ตายของตระกูลหวังฟู บรรพชนที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขา ออกมาจากหินหยดเลือดแล้ว นอกจากบรรพชนศักดิ์สิทธิ์ยังไปหาบรรพชนเสาหลักโลก แหล่งข่าวนี้เชื่อถือได้เป็นอย่างมาก Li Qi ye ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับข่าวนี้ และนายหญิงก็กล่าวต่อ แม้แต่บรรพชนศักดิ์สิทธิ์ก็กลับมามีชีวิต ข้าได้ยินมาว่าเขาเป็นปรมาจารย์ระดับตำนาน และอยู่ระดับสูง บางคนเรียกเขาว่าเทพบรรพชน และนั่นไม่ใช่ส่วนที่เขาน่ากลัวที่สุด เทียยี่เสริมด้วยท่าทีเคร่งเครียด ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ บรรพชนเสาหลักโลก ได้แต่งงานกับนายหญิงน้อยจากตระกูลหวังฟู แต่บรรพชนของพวกเขามาจากอาณาจักรสายตรง นอกจากนี้ พวกเขายังมีบรรพชนที่ถูกฝังไว้ใต้ดินแดนบรรพบุรุษ และได้ยินมาอีกว่า ตำแหน่งของเขาไม่ใช่ตำแหน่งเล็กๆในอาณาจักร นายหญิงลอบมองไปยังนายน้อยอย่างช่วยไม่ได้ แค่เทพบรรพชนจากตระกูลหวังฟู่ก็แย่พออยู่แล้ว แต่หากบรรพชนของอาณาจักรออกมาอีก นั่นก็อาจจะหมายความว่า ทั้งอาณาจักรจะเป็นศัตรูของเขา ในตอนนี้เองนางก็ตระหนักได้ว่าสถานการณ์อาจจะร้ายแรงมากกว่าที่นางคิดนัก ผู้สืบทอดตระกูลเซียนอย่างนั้นเหรอ Li Qi ye ถูคางอย่างครุ่นคิดและหัวเราะก่อนจะกล่าวต่อ จะหนึ่งหรือสองบรรพชนมันก็ยังน้อยเกินไป เรื่องนี้ยังไม่สนุกเท่าไหร่ นายหญิงช่วยไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่น มีเพียงนายน้อยของนางเท่านั้นที่จะกล้าพูดเช่นนี้ นางก็ได้แต่ตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่า นายน้อย ข้าไม่ทราบเกี่ยวกับบรรพชนของตระกูลเซียนมากนัก แต่บรรพชนศักดิ์สิทธิ์จากตระกูลหวังฟู่ เขาเป็นเทพบรรพชนที่ทรงพลัง ก็แค่เทพปลอม ที่ไม่สามารถไปยังสู่จุดสูงสุดได้ Li Qi ye ยิ้มและกล่าว เทพที่แท้จริงอาจจะน่าสนใจ แต่สำหรับเทพปลอม ไม่ควรค่าแม้แต่จะเอ่ยชื่อด้วยซ้ำ นายหญิงยังจะกล่าวอะไรต่อได้อีก นี่เป็นเทพบรรพชนเที่ยงธรรม ถึงจะไม่ได้ถูกแต่งตั้งเป็นเทพบรรพชน เขาก็ยังเป็นปรมาจารย์ในตำนาน แม้แต่บรรพชนเที่ยงธรรมจากรุ่นก่อนก็ยังสั่นสะท้าน หลังจากที่ได้ยินชื่อนี้ ไม่ต้องเอ่ยถึงรุ่นเยาว์ นายน้อยหากผู้สืบทอดตระกูลเซียนเข้ามาเกี่ยวข้อง และนายน้อยสังหารเขา จะไม่เป็นการตีผึ้งให้แตกรังหรือ เทียยี่พูดแนะนำ ถอยหลังสักก้าวและปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามทาง นายน้อยไม่เห็นจำเป็นต้องสู้กับอาณาจักร แค่เล่นเบาๆหน่อย สัตว์ประหลาดอย่างอาณาจักรอาจจะไม่ออกมาอาละวาดเพื่อตระกูลหวังฟู่แน่ๆ การต่อสู้กับอาณาจักรทั้งอาณาจักรอาจจะดูไม่ใช่อะไรที่ฉลาดนัก เทียยี่ยากที่จะกล่าวคำเหล่านี้ออกมา แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังกังวลกับการเป็นศัตรูกับสัตว์ประหลาดอย่างอาณาจักรนักปรุงยา คนมากมายในโลกสมุนไพรหินล้วนรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดนัก ไม่เห็นจะเป็นไร Li Qi ye หัวเราะอีกครั้ง และกล่าวว่าข้าไม่ได้สังหารล้างนิกายมานานแล้ว ช่วงหลังๆเลยทำให้ข้ารู้สึกเบื่อ ข้าจะดีใจมาก หากใครสักคนมาเคาะประตูบ้านข้า สิ้นคำเขาก็มองไปยังภูเขาที่แสนไกล เส้นเลือดของอาณาจักรนักปรุงยา สถานที่แห่งนี้นั้นปกคลุมไปด้วยความลับมากมาย หลังจากคิดถึงตรงนี้ Li Qi ye กดไม่ได้ที่จะยิ้ม อาณาจักรนั้นโชคดีมากที่ข้าไม่ได้ลงมือ ถ้าว่าหากลูกหลานของอาณาจักรไม่รู้จักรักชีวิต เขาก็ยินดีที่จะทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย